สวัสดีครับ อยู่กับผม Unknown Party วันนี้เราจะมาลองสุ่มดูครับผมว่าเก้าเพชรมันมีอยู่ไหม ไม่ใช่มีอยู่ไหม มีจริงไหม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม
ยินดีต้อนรับสู่ Unknown Party ช่องที่ใจเห็นเรื่องเดียวเกมของ
อ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปกดเลยครับผมว่า รอบนี้เราจะได้กันเท่าไหร่ ได้เก้าเพชรว้า เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ใครบอกเก้าเพชรไม่มีอยู่จริงครับผม นี่ครับผมรอบแรกได้เลยครับผม เรื่องของเรื่องคือจะซื้ออะไรดีครับผม ชุดนี้ก็เกือบดี แต่มันไม่เอ็กเลยครับผม มันทำใจลำบากมากเลยครับผม เดี๋ยวไปดู ตัวนี้ก็ แปลกๆ ดูรางวัลทั้งหมดครับผม โอ้ตัวนี้ตัวนี้ นี่โชว์ซิกแพคโชว์ซิกแพค รัดนมขึ้นมาหน่อย ก็ได้อยู่นะเนี่ย เออแยกส่วนได้ด้วย กลับมาดูเปรียบเทียบกับตัวนี้ โอ้ สีสวยนะ แต่ว่ามันไม่เอ็กไม่โดนใจ โอ้อันนี้กระโปรงอะไรวะเนี่ย ไม่มีอะไรน่าเอาเลย อันนี้ชุดอะไรก็ไม่รู้ ข้างล่างก็ไม่มีอะไรน่าโดนครับผม ส่วนอันนี้มีหมดแล้ว ตัวผู้ชาย ก็ไม่เท่าไหร่ น่าจะเอาเป็นตัวนี้ ดูเข้าท่าสุดแล้วครับผม หรือจะเอาตัวนี้ดี ว้า ว้า อืม ตัดสินใจยากมากครับผม แต่ตัวนี้มันไม่เอ็กเท่าไหร่ เอาตัวนี้แล้วกัน แต่ว่าหน้ารางวัลไม่มีเราก็ต้องรีเฟรชครับผม มาแล้วก้าเพชรจัดไปโลด สวมใส่เลยครับผม ลองลองมาดูอีกทีครับผม ตอนนี้มากสุดคือแปดสิบห้า นั่นไง แม่งล่อซื้อแน่นอนครับผม แต่ว่าคงไม่เอาต่อแล้วครับผม เพราะว่าถ้าจะเอาเสื้อแดง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ก็ไม่พอครับผม เพชรเหลือแค่หนึ่งร้อยสิบหก เดี๋ยวถ้าเอาเดี๋ยวค่อยไปเติมหลังบ้านครับผม ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ครับผม ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย